สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนกันนะครับ KM ดั้มซิ่งครับ นี่มาดูเจ้าแคทตัวเล็กครับ อี เจ็ดสิบ ปี อันนี้ Isuzu ร้อยเก้าห้าวันนี้วะ
ร้อยห้า
ร้อยเก้าห้ารุ่นใดเนี่ย
ฮะ
Isuzu ยังเนี่ย
เอ็นทีอาร์
เอ็น ที อาร์ ร้อยเก้าห้า เราจะไปดู ที่เขาไปลงดินกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปกับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอตักดินเสร็จกัน ระยะทางเขาวิ่งกี่กิโลยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปลองไปดูกัน ลอกนาครับ เสียเสียเจ็ดครับเสียเจ็ด สูบยาเสยตุ้ยอยู่โอ้โห โอ้เสียสูบยาหำแท้นี่
จริงก็คือไอ้ซ่องมา
โอ้
มาไป
โอ้ยน้ำยังไง
น้ำล้างคน
โอ้ โอ้กี่ต้ม อ่าเมื่อ ล้างตีนใส่วะ อะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลง พี เค นะครับ
เออกำลังจะไปดิ โอ้ยตีนกูเลอะหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ล้างใส่วะ
เออมันนี่แล้วน้ำล้างครับ
มาแล้วครับ โอ้เสียตูดอีกแล้วคันนี้ ไป เดี๋ยวขึ้นมาด้วยครับเฮ้ยจอดหน่อย มีแอร์อยู่วะเนี่ย โอ้ โอ้ออกตัวแรงแท้
อะไร
โอ้เป็นไรกันเนี่ยขับง่ายวะ
เนาะ
โอ้สบายเว้ย แอร์ก็เย็น
เดี๋ยว
ไปดูไปวิ่งครับระยะทางกี่โลดิ จักโลวะ ไปลงใส่
ง่อยนะ
ฮะ
มันจะง่อย
เตางอยเมื่อกี้นี่ไหม
มันโอ้
รอบนี้เตางอยเพื่อนผู้ใดวะ
เออสวยหัวล้าน
อืม นี่ไปลงเตางอย ระยะทางสี่ห้ากิโลไปได้เนาะ
เที่ยวสี่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
เที่ยวสี่ร้อยห้าสิบ
เที่ยวละสี่ร้อยห้าสิบ โอ้เนาะเนาะ
น้อยเนาะ
ไมโครร้อย
ร้อย
ในหน้าเดียว
นานมี
บ่มีบ่ โอ้เรือเต็มเต็มตัวนี้
ปิดมือแน่ประตู
ฮะ
ปิดมือแน่ประตู
เป็นยังบ่อยู่บ่ เอา ไอ้ ทางออกบ่อครับโอ้โห โอ้ เลขเที่ยวแล้วมั้งนี่ ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้ว โอ้ ลงใกล้ๆนี่บ่สิบเอ็ดนะ
เหลือ
เอาจากรถ
สามสิบ
สามสิบได้สิบเอ็ด โอ้ดวงแล้ว รถเท่าไหร่
สองร้อยเก้า
สองร้อยยี่ เหลือร้อยแล้ว
ร้อยเพื่อน
ได้พันหนึ่งแหละมื้อนี้โอ้ สบายได้นี่เพิ่งครึ่งวันนะมื้อนี้บ่ายสองแล้ว เออปิดไหมแอร์มันจะออกไหม โอ้ดูสภาพภายในรถคันนี้ครับ
หลายอ่ะ
ฮะ
หลาย
เออ
สี่สิบห้า
เขาจะขายบ่ คันนี้นะสี่สิบห้าบ่
ห้าสิบ
มาดูรถได้นะครับคันนี้สี่สิบห้าครับ เอส พี อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเครื่องนี่ ขายสี่สิบห้ามาคุยกันได้ครับ
มาใหญ่เนาะ
โอ้โหวิ่งลงตรงงอยเลย โอ้ไกลอยู่แน่นี่ เฮ้ย ดูรถดูรถหน่อยเออ รถมาบ่ ไป ลงตรงง่อยอะไรเนี่ย
มันน้ำพุ่งนี่แหละ
บ้านน้ำพุง อ้าว